ข่าวเช้าช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจกันบ้างหลายคนบอกว่าการเมืองก็วุ่นวายแล้วตอนนี้เรื่องของรัฐบาลเองก็ยังไม่มีทำให้หลายอย่างหยุดชะงักไปเศรษฐกิจปีนี้จะเป็นยังไงคะเมื่อวานนี้สภาพัฒน์เขามีการแถลงข่าวเขาบอกว่าจะต้องมีการปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจไทยปีนี้ลงนะคะเหลือร้อยละ
ค่ะ
สามถึงสี่ ด้วยกันเขาบอกเหตุผลค่ะว่าเนื่องจากว่าการลงทุนภาครัฐที่จะต้องล่าช้าออกไปรวมถึงการบริโภคของประเทศเองตอนนี้อ่อนตัวเลยทีเดียวแต่ข่าวดีเขาบอกว่าเรื่องของการส่งออกและการท่องเที่ยวในปีนี้เองยังขยายตัวได้ค่ะซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์นะคะได้รายงานตัวเลขการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะคาดการณ์นะคะว่าจะขยายตัวเหลือเพียงร้อยละ สามถึงสี่ ดีกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่คาดว่าขยายตัวร้อยละ สองจุดเก้า แต่ขยายตัวลดลงจากเดิมที่คาดเอาไว้ค่ะที่จากเดิมนะคะตั้งเป้าอยู่ที่ร้อยละสี่ถึงร้อยละห้าเนื่องจากว่าปีนี้มีข้อจำกัดของอุปสงค์ภายในประเทศที่อ่อนตัวตามความล่าช้าของการดำเนินการตามแผนการลงทุนภาครัฐและการบริโภคภายในประเทศที่อ่อนตัวลงต่อเนื่องเช่นเดียวกันส่วนการส่งออกค่ะเขาคาดการณ์นะคะว่าจะขยายตัวได้ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกโดยในปีนี้การท่องเที่ยวมีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่องค่ะคาดว่าจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติจะเพิ่มขึ้นเพียงร้อยละ สามจุดศูนย์ ส่วนการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐในส่วนที่มีการผูกพันไว้แล้วรวมถึงการลงทุนภาคเอกชนมีแนวโน้มที่ขยายตัวได้สำหรับเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะคะเขาคาดการณ์ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะโดยอัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำในช่วงร้อยละ หนึ่งจุดเก้า ถึงร้อยละ สองจุดเก้า เนื่องจากอุปสงค์ภายในประเทศที่ยังขยายตัวไม่มากประกอบกับราคาน้ำมันก็ไม่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
จากเรื่องของเศรษฐกิจนะคะช่วงนี้มาติดตามภัยแล้งกันบ้างเพราะว่าล่าสุดมีการสรุปนะคะในพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งด้วยนะคะโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็สรุปพื้นที่นะคะว่าขณะนี้มีเก้าจังหวัดแล้วพร้อมกับเตือนประชาชนด้วยแล้วก็เกษตรกรนะคะให้ปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยนะคะส่วนที่จังหวัดชุมพรเองนะคะเกษตรจังหวัดก็เตรียมประสานขอฝนหลวงแล้วค่ะ
ค่ะ
หลายพื้นที่ของจังหวัดชุมพรก็เริ่มประสบปัญหาภัยแล้งหลังฝนทิ้งช่วงนานกว่า สอง เดือน ส่งผลให้ทางเกษตรจังหวัดเตรียมประสานขอความช่วยเหลือจากกรมฝนหลวงและการบินเกษตรให้เข้ามาทำฝนเทียมในพื้นที่พร้อมทั้งแนะให้เกษตรกรดูแลสวนยางพาราและปาล์มน้ำมันด้วยการใช้วัสดุคลุมดินคลุมโคนต้นเพื่อรักษาความชื้นในดินส่วนพื้นที่นอกเขตชลประทานก็แนะให้ปลูกพืชทนแล้งใช้น้ำน้อยอย่างข้าวโพดหรือว่าพืชไร่อื่นๆไม่ต่างจากที่จังหวัดเชียงรายน้ำในแม่น้ำสายต่างๆโดยเฉพาะแม่น้ำลาวยังลดระดับต่อเนื่องจนบางส่วนมีสันดอนทรายและมีร่องน้ำไหลแคบลงส่งผลกระทบต่อการทำนาปรังเป็นอย่างมากโดยหลายพื้นที่เริ่มประสบปัญหาแย่งชิงน้ำจากคลองชลประทานเพราะว่าตามลำห้วยมีปริมาณน้ำเหลือน้อยจนทำให้นาข้าวขาดแคลนน้ำส่วนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะกำลังพลจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สาม สิบหก นำรถบรรทุกน้ำ ห้าหมื่น ลิตร ไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านห้วยไก่ป่า ตำบลแม่ลาหลวง อำเภอแม่ลาน้อย หลังจากที่ชาวบ้านต้องเดือดร้อนขาดแคลนน้ำดื่มน้ำใช้มานาน ส่วนที่จังหวัดหนองคาย สภาพลำห้วยสะแบง และลำห้วยธง ในพื้นที่ตำบลคอกช้าง อำเภอสะไคร ซึ่งก็เป็นแหล่งน้ำสำคัญสำหรับทำการเกษตรในฤดูแล้ง โดยเฉพาะการทำนาปรังล่าสุด น้ำเริ่มแห้งขอดทำให้ชาวนาเกรงว่าน้ำจะไม่พอใช้ จึงร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาโดยด่วน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสรุปพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้งขณะนี้มี เก้า จังหวัด รวม สามสิบสาม อำเภอได้แก่อุตรดิตถ์ สุโขทัย บุรีรัมย์ มหาสารคาม ขอนแก่น ศรีสะเกษ สิงห์บุรี ฉะเชิงเทรา และจันทบุรี แต่สถานการณ์จะคลี่คลายแล้ว หนึ่ง อำเภอ คืออำเภอนาโพ จังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมกันนี้ยังเตือนเกษตรกรในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ให้ปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยให้ผลผลิตเร็ว แทนการปลูกข้าวนาปลัง เพื่อสามารถใช้น้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดได้เพียงพอในช่วงฤดูแล้ง